สิ้นสุดการรอคอยและนี่คือนักเตะชุดใหม่ที่เข้ามาในเกม FIFA Online 3 รวบรวมบรรดาดาวเตะตัวเทพๆระดับน้องๆตำนานมาให้เล่นกัน และจะรอทำอะไรไปเปิดกันเลยฮะ และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค Gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้นถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ นี่ครับนักเตะชุดใหม่นะมีขายยังไม่มีเลยครับฟานเบคเคนบาวเออร์ครับโอ้โหตัว top นี่น่าจะยังไม่มีใครลงขายนะครับผมเปิดได้นี่น่าจะใช้กันก่อนนะดูครับไม่มีขายเลยว่ะมารับเลยแล้วกันครับน้องเขาแลกไว้แล้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวเปิดทางบ้านก่อนนะของผมน่าจะเอาไว้สุดท้ายดีกว่า <laughs> มา3ใบ200กับ100นะครับมาดูกันว่า CP เป็นยังไงนะฮะทีละใบแล้วกันครับ10 ล้าน เดียโก้อาเวสเฮ้ยตัวละ10 ล้านว่ะโอ้โหก่อนเปิดนี่ผมคิดถึงเบคเคนบาวเออร์เลยครับแต่เปิดมานี่ โอ้ใครวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปดูไอดีต่อไปดีกว่าคนที่2นี่มีแพ็คมาดริดมาให้เปิดด้วยนะมา ลุยกันเลยครับ รัวไปฮะรวยรวย รวยแน่นอน รวยแต่เขือแน่นอน อุ้ยเปเป้ครับ LP โอ้โห มาว่ะ มันจะมีแบบว่าโด LP มาไหมนะ <laughs> ยังไงไม่น่าจะมีครับก็แพงสุดเปเป้นะมาใบนี้อาจจะรวยแบบไม่รู้ตัวครับ8ใบ รัวไปเลยครับ ใบนี้ครับผม โอ้โห โอ้โห โรนัลโดมาแล้วครับบวก3 EC ก็ยังดีครับ มาหน่อยว่ะ LP อะ LP เพื่อน LP ได้มาโรนัลโดตัวเดียวครับ EC บวก3เท่านั้นเองครับนอกนั้นก็กะโหลกกะลาปลากระป๋องนะเหลือ3ใบครับ CP นี่คือการ์ดจากการแลกเชลนะครับ2ใบทีละใบครับ ไป ปีแรดว่ะ10 ล้าน ปีแรดเนี่ยนะ10 ล้านสมัยช่วงไม่พีคใช่ไหมเนี่ย <laughs> อีกใบครับ โอ้โหใครวะ 15 ล้านแพงกว่าปีแรดอีกเหรอมาเหลือแค่ top 100ครับ ขอ top สักใบว่ะ จัดไป โอ้โหปาเรโค15 ล้านโคตรถูกโอเคเดี๋ยวไปดู ID ต่อไปเลยเอาละครับก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับ ID นี้ทางบ้านอีกแล้วส่งกันมาให้เปิดกันเยอะแยะมากมายต้องขอบคุณกันด้วยนะฮะยังไม่มีตัวที่รู้จักเลยนะฮะปั๊บแม็กเวลโอ้โห6 ล้าน 4ว่ะไปอีกใบครับ จอจี้ฮาจี้ครับโอ้โหแต่ว่า11 ล้านเนี่ยนะ stat ก็ต่ำเตี้ยเรียดินซะอย่างนั้นทำกับฮาจี้ผมได้ไงวะเนี่ยมา top 100ค่อยมีลุ้นขึ้นมาหน่อยครับขอตัว top สักใบครับมาลูคัสเลวะไอสัตว์24 ล้าน จบกัน
Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want.
มาไอดีสุดท้ายจากทางบ้านนะครับอันนี้ก็คุ้นๆนะไอดีน้องภูมิเองครับเปิดไป ดานิโลครับ5ล้าน โอ้โห9ล้านครับ ในตัวเท่านี้แลกเชลขอแบบ top มั่งนะ มา1ใบ top 100โอ้โห15ล้าน มึงเป็นใครวะเนี่ยเพื่อน มาอยู่กับไอดีตัวเองกันบ้างครับผมก็รับเลยแล้วกัน คือตอนแรกต้องบอกว่าตื่นเต้นนะตอนนี้ไม่มีความตื่นเต้นเลยครับเท่าที่เปิดมานะ2ใบครับ top 200จัดไป แม็กซ์เวล7ล้านผมบอกแล้วมันไม่ค่อยได้ตื่นเต้นแล้วครับโอ้โหเปิดได้ตัวเท่านี้นะมาอีกใบครับ แม็กซ์เวลอีกแล้ว มาสุดท้าย top 100 CP เฮ้ย
Yo, I'll tell you what I want, what I really,
นอยเออร์ 200M เลยเหรอวะ
want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want.
เฮ้ย 200 ถ้วนเลยนะน่าจะเป็นราคาใหม่นะครับเป็นแบบว่าสดๆเลยนะครับนอยเออร์ในตลาดก็มีขายกันอยู่นะครับแล้วก็แม็กซ์เวลนี่14 ตัวนะก็ถูกๆครับถ้าให้ดีก็น่าจะรีบขายกันนะครับผม มาดูทางด้านค่าพลังกันบ้าง GK โอ้โห ปฏิกิริยาเยอะครับมันก็เยอะหมดเลยนะพลังแฝงนิสัยมี one on one ด้วยครับนอยเออร์ปีนี้โอ้โห มี long throw ปกตินะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีโบนัสทีมนะครับที่เคยอยู่เหมือนปี LP นะไอปี CP เนี่ยจะคล้ายๆโบนัสปี LP นะครับทีมไหนที่เขาเคยอยู่ก็จะได้โบนัสด้วยนั่นเองนะครับก็ผมน่าจะเก็บไว้ใช้ก่อนขายก็คงจะไม่ออกครับตอนนี้เอาละครับวันนี้เดี๋ยวตีบวกท้ายคลิปมาโหดนิดนึงครับหลุยส์โซเลสบวก8ปี14ทีถ้าว่าติดมูลค่า 1,800 ล้านเลยทีเดียวครับส่งมาจากน้องแทนนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะติดหรือเปล่านะครับไม่มีส่งมีสูตรแล้วก็ไม่มีตรงมีแต้มกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าสดนะสดจริงๆนะครับผม <laughs> มา ชน9ทีแล้วกันครับสำหรับหลุยส์โซเลสครั้งที่ 1 ครั้งที่2โซเลสครั้งที่3โซเลสครั้งที่4โซเลสครั้งที่5โซเลสครั้งที่6และโซเลสครั้งที่7ดูหน้าเขาไว้ครับ โซเลสครั้งที่9มาหลุยส์โซเลสบวก8กรอบทองโอ้โห ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เราก้าวสู่ความล้มเหลวนะครับก็กู้คืน โอ้โห ก็ถ้าหากว่าสะใจอย่าลืมกดไลค์กันด้วยครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมาพาเจ๊งพาแหกอะไรนั้นก็ ไว้เจอกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีตีไม่แตกสวัสดีบาย